สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิง พาพี่น้องมาเที่ยวครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา นครพนมครับ มาเบิ่ง เพิ่นไหลเรือไฟครับพี่น้อง อยู่ข้างโขงครับ บรรยากาศข้างโขง วันที่สามสิบ มื้อนี้ครับวันที่ สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเบิ่งบรรยากาศข้างน้ำโขงเบิ่งเพิ่นไหลเรือไฟ เทศกาลออกพรรษาครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศคนหลายอยู่เดะ ข้างแม่น้ำโขง เบิ่งเรือครับพี่น้อง บรรยากาศข้างน้ำโขง นครพนมครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ครับพี่น้อง บรรยากาศ คนหลายอยู่เดะ เดี๋ยวรอเบิ่งไหลเรือไฟครับพี่น้องครับ ดูเขาไหลเรือไฟ ข้างแม่น้ำโขง บ่ได้ไปหาอยู่หากินพาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นไหลเรือไฟ มาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ ไหลเรือไฟนครพนม ครับพี่น้องสวยงามครับผม สวยงาม สมกับการรอคอย นี่ สวยครับ
จะนาข้อหาเย็บจะนา สายปน
พระจันทร์เต็มดวงด้วย ครับ
แม่จะนอนน่ะแต่ ตรงแห้งอยู่บ่ แม่เบิ่งนี่ แรงนี่แล้ว หัวเขากาเจ้า
โซเฟอร์โซเฟอร์เพิ่นฟ้าวโซเฟอร์เพิ่นฟ้าวฟ้าวโซเฟอร์โซเฟอร์เพิ่นฟ้าว
โซเฟอร์เพิ่นฟ้าวแล้วโซเฟอร์
อะไรเทศบาลเมืองนครพนม
โซเฟอร์เพิ่นฟ้าวโซเฟอร์เพิ่นฟ้าวเพิ่นมา
เรือลำนี้คือเป็นเรือของจังหวัด เลือกเลือกเลือกมาสิเลือกมาสิเลือกเลือกมาสิบรรยากาศดีจะตาย
ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไหลเรือไฟนครพนม นะครับพี่น้องครับ สวยงามครับ สมกับการรอคอย สมกับการมาไกลครับพี่น้อง ครับ คนก็เยอะอยู่ครับ บรรยากาศสวยงาม พระจันทร์เต็มดวง ครับ ก็ไหลเรือไฟสวยงามครับพี่น้อง คนเยอะแยะ
บ่ได้แท้เขาสิปล่อยเขาถามปล่อย
สวยงามครับพี่น้องมื้อนี้ ครับบ่าวอีสานบ้านเลิงก็เดี๋ยวขอลาไปกับบรรยากาศ พระจันทร์เต็มดวงครับพี่น้อง บรรยากาศริม น้ำโขง นะครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใด เอาบรรยากาศมาฝากครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ริมฝั่งโขงมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนกับบรรยากาศนี้ครับ สวยงาม สวัสดีครับ